สวัสดีครับผมชื่อนายกิตนัยทัศเกษรครับผมอายุ 36 ปีครับผมเป็นนักธุรกิจครับ ไม่ครับพอดีผมอยากให้ดูแบบมีเสน่ห์ขึ้นเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองมากขึ้นครับผม เพราะที่นี่ก็แบบมีความน่าเชื่อถือมากครับผมเพราะมีคุณหมอมีศักยภาพที่ดีครับผมปลูกด้วยเทคนิค NNN ครับผมปลูกแน่นปลูกเป็นดูธรรมชาติพักฟื้นไวครับผมแผลเล็กครับตัวเองเข้าครับผมเข้ากับจอนครับผม ประมาณ2สัปดาห์นะครับนี่ประมาณได้แบบ2สัปดาห์ครับผม วันนี้เข้ามาเช็คแผลครับผมเข้ามาดูอาการครับผมก็โอเคครับ โอ้ประทับใจมากครับผม happy มากเลยครับไม่มีครับผมไม่มีอาการอะไรครับหลังจากทำไม่มีอาการอะไรครับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะปลูกผมหรือว่าอยากจะปลูกเคราเรื่อยครับแนะนำเข้ามาปรึกษาที่เกษาได้ครับผมที่นี่โอเคมากครับผม